สวัสดีครับ เทรด Crypto EP 28 ครับ เทรดคริปโตต้องวางแผนครับ วันนี้จะพูดถึงภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีแล้วก็อันดับเหรียญคริปโตเคอเรนซีครับ ตอนนี้ตลาดคริปโตเคอเรนซีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 2.34 trillion ครับ หรือ 2.34 ล้านล้านเหรียญสหรัฐครับ ปริมาณการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีต่อวันอยู่ที่ 41,000 billion ครับ หรือ 41,000 ล้านล้านเหรียญสหรัฐครับ ดัชนีความกลัวและความโลภอยู่ที่ 60 ครับ กลับมาต่อที่อันดับเหรียญคริปโตเคอเรนซีครับ อันดับเหรียญอันดับที่ 1 เหรียญ Bitcoin หรือ BTC ครับ ราคาเหรียญอยู่ที่ 68,112 เหรียญสหรัฐครับ อันดับที่ 2 เหรียญ Ethereum หรือ Ether ครับ ราคาเหรียญอยู่ที่ 2,639 เหรียญสหรัฐครับ อันดับที่ 3 เหรียญ USDT ครับ ราคาเหรียญอยู่ที่ 0.99 เหรียญครับ อันดับที่ 4 เหรียญ Binance ครับหรือ BNB ครับ ราคาเหรียญอยู่ที่ 594 ดอลลาร์สหรัฐครับ อันดับที่ 5 เหรียญ Solana ครับ ราคาเหรียญอยู่ที่ 158 ดอลลาร์สหรัฐครับ อันดับที่ 6 เหรียญ USDC ครับ ราคาเหรียญอยู่ที่ 0.99 เหรียญครับ อันดับที่ 7 เหรียญ XRP Ripple ครับ ราคาเหรียญอยู่ที่ 0.54 เหรียญครับ อันดับที่ 8 เหรียญ Dogecoin หรือ Doge ครับ ราคาเหรียญที่ 0.14 เหรียญครับ อันดับที่ 9 เหรียญ TRX หรือ Tron ครับ ราคาเหรียญที่ 0.5 0.15 เหรียญครับ อันดับที่ 10 เหรียญ TON หรือต้นครับ ราคาเหรียญที่ 5.25 เหรียญครับ อันนี้คือ ภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีและอันดับเหรียญครับ10อันดับแรกครับ ต่อไปมาดูกราฟ Bitcoin กันครับ ตอนนี้แท่งสุดท้ายใน Time Frame Day แท่งเทียนเป็นแท่งสีแดงครับ ในการเบรกของราคา Bitcoin หรือ BTC ครับ ใน Time Frame Day ครับมีแรงขายลงมาครับ หลังจากที่มีแรงซื้อขึ้นไปอย่างเร็วครับ ของสัปดาห์ที่แล้วครับ แต่ว่ามีการเบรกของราคาครับ BTC ครับ ยังมองว่ามีแรงซื้อขึ้นไปยังมองว่าเป็นขาขึ้นครับในของเหรียญ Bitcoin หรือ BTC ครับ ตอนนี้อยู่ Time Frame Day ครับมีการเบรกของราคา sideway ครับ เรามาดู Time Frame ชั่วโมงกัน ใน Time Frame ชั่วโมง ในการเปลี่ยนราคาเป็นสัญญาณแรงเทขายของ BTC ครับ ซึ่งทำราคาสูงถึง 69,000 ดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มีการย่อตัวของราคา เบรกของราคามาตอนนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ 68,188 84 ดอลลาร์สหรัฐครับ มีการย่อตัวลงมาของราคา BTC ครับ หลังจากที่มีแรงซื้อขึ้นไปของสัปดาห์ที่แล้วตั้งแต่วันจันทร์ แต่ราคาแต่ 63,000 64,000 67,000 ของวันพุธแล้วก็พฤหัส 67,000 68,000 จนขึ้นไป 69,000 แล้วครับ แล้วก็เบรกราคาแล้วก็ย่อตัวลงมา ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 68,184 ดอลลาร์สหรัฐครับ ยังมองว่ายังเป็นขาขึ้นแล้วมีแรงซื้อขึ้นไปต่อครับ ตอนนี้แต่ว่ามีการย่อของราคาของ BTC ครับ ได้เป็นย่อ buy ครับ ย่อเพื่อขึ้นต่อครับของราคา BTC ครับใน time frame 4 ชั่วโมง ในการวางแผนการเทรดของ BTC หรือ Bitcoin ก็ต้องมีการกำหนดจุดเข้าออเดอร์ชัดเจนนะครับ มีที่ 1 ที่ 2 และ SL ตอนนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ 68,184 ดอลลาร์สหรัฐครับ TP1 ที่ กำหนดไว้ก็ 69,000 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ TP2 ที่ 70,000 ครับ 70,073 ดอลลาร์สหรัฐครับ แล้วก็ SL ที่วางไว้ก็ 67,235 ดอลลาร์สหรัฐครับ ถ้า BTC หรือ Bitcoin มีแรงขายหลุด 67,235 ดอลลาร์ก็เปิดออเดอร์ sell ได้เลยครับ ถือว่าเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงก็ทำกำไรขา sell ได้ครับ จนกว่าจะมีการเบรกราคาขึ้นไปอีกรอบหนึ่งครับ ถ้าหลุดกรอบใน 67,235 ดอลลาร์ก็ สามารถเปิดออเดอร์ sell ได้เลยครับ จนกว่าจะมีการเบรกราคาเพื่อ เด้งขึ้นไปต่ออีกครั้งหนึ่งครับ จุดเข้าออเดอร์ก็ 68,000 SL แรกที่ 67,235 ดอลลาร์สหรัฐ TP1 อยู่ที่ 69,039 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ TP2 อยู่ที่ 70,073 ดอลลาร์สหรัฐครับ การวางแผนการเทรดคริปโตในเหรียญ Bitcoin หรือ BTC ครับใน ของวันนี้แล้วก็สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ที่ 1 ตุลาคม ในการวางแผนคริปโตครับในเทรด Bitcoin ครับ ก็ยังมองว่าใน time frame ชั่วโมงมองว่ายัง เป็นการเบรกราคา BTC เพื่อขึ้นไปต่อครับ คือในการเปิดเริ่ม buy นะการทำกำไรก็ต้องรอเบรกราคาอีกครับ เพราะเกิดสัญญาณการเบรกแรงเทขายของ BTC ครับ เรามองว่ารอราคาเปิดออเดอร์ buy ครับ ขึ้นไปต่อครับ ใน time frame ชั่วโมงครับ ตั้งแต่มีแรงซื้อขึ้นไป จนทำจุด สูงสุด 69,000 แล้วก็ย่อตรงมาเบรกราคา แล้วก็ เกิดแรงเทขายลงมาครับ หลังจากที่มีแรงซื้อดูเป็นเทรนขาขึ้น แล้วก็เปลี่ยนราคาแล้วก็ย่อตัวลงมา ในการเทรดก็วางแผนก็มองเป็น buy เป็นหลักครับ พอราคาครับเกิดสัญญาณทั้งสีเขียวแล้วก็เข้าเดอร์ buy ครับ ในการวางแผนการเทรดก็ BTC ก็มีการกำหนดจุดออเดอร์ก็ 68,000 TP 1 69,000 TP 2 70,000 แล้วก็ SL 67,000 รอจังหวะเข้าซื้อครับ ตอนนี้ ใน time frame 4 ชั่วโมง มาดู time frame 1 ชั่วโมงกัน ดูว่าราคา BTC ยังเป็นราคาแล้วก็ sideway อยู่ครับ ว่าจะเลือกขึ้นหรือลงครับของราคา BTC ยังดูเป็น sideway อยู่ครับในวันอาทิตย์วันนี้ แต่การเทรด BTC ก็ต้องวางแผนเหมือนกัน ในการมีไว้ในการลงทุนครับ ก็มี TP1 TP2 SL เพื่อเทรดเป็นระบบกำไรเป็นระบบครับในการเทรดครับ เพื่อได้พัฒนาในการเทรดในไม้ต่อไปครับ ไม่ over lot ไม่ over trade ครับ จะไม่เกิดการล้างพอร์ตครับ ถ้าเรามีวินัยในการเทรดในเหรียญคริปโตครับ ไม่ว่าเหรียญไหน ต้องมีการวางแผนการเทรดเหมือนกัน BTC หรือ Bitcoin เหรียญ Ethereum หรือเหรียญอื่นๆครับ ก็ต้องมีวิธีการมีวางแผนการเทรดเหรียญเหมือนกัน ว่าสินทรัพย์ดิจิตอลเหรียญไหนก็เหมือนกันครับ ก็ดูมองเทรนราคา มองเทรนเป็นหลักครับ เทรนขาขึ้นหรือขาลงครับ แล้วก็พิจารณา time frame จาก time frame ใหญ่เป็นหลักตั้งแต่ time frame day 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงลงไป ถึง time frame เล็ก 5 ทีในการดูว่าเป็นเทรนขาขึ้นขาลง แล้วก็ในการเข้าออเดอร์ก็ดู time frame เล็ก แล้วก็ดู time frame ใหญ่ว่ามันอยู่ในแนวเดียวกันหรือไม่เป็นขาขึ้นหรือขาลง หรือว่ามันไม่เหมือนกันคือหมอ time frame ใหญ่เป็นขาขึ้น time frame เล็กเป็นขาลงก็ถือว่ามอง time frame ใหญ่เป็นหลัก เป็นการสวิงราคา แต่ถ้า time frame ใหญ่กับ time frame เล็กเหมือนกันก็แสดงว่า ถือว่าเป็นเทรนในแนวเดียวกันก็สามารถเปิดออเดอร์ได้ ถ้าเป็นขาขึ้นก็เทรดขาขึ้นเป็น buy ถ้าเป็นขาลงก็เปิด sell ทำกำไร แต่อันนี้เป็นการขึ้นของราคาบิตคอยน์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมายังมองเป็นขาขึ้นอยู่ครับ สามารถเปิดออเดอร์ buy ทำกำไรได้ครับ แต่ต้องมีวางแผนการเทรดมี TP มี SL ตามระบบครับในการเทรด เมื่อเกิดสัญญาณแรงเทขายก็ทำกำไรขา sell ได้ครับ สั้นๆ ตอนนี้ราคาบิตคอยน์ที่ 68,183 ดอลลาร์สหรัฐครับ ยังมองว่าเป็น sideway จากการที่มีแรงซื้อขึ้นมา เราจังหวะเข้าซื้อ buy ครับ ถ้าหลุดจาก 67,000 ก็ทำกำไรขา sell ได้ครับ ก็วางแผนทำตามระบบครับ นี่ไว้ในการลงทุนครับ ครับ ขอบคุณมากที่ติดตามครับ นี่คือแผนการเทรด วางแผนการเทรดของการลงทุนของ BTC หรือ Bitcoin ครับ ในกราฟ Bitcoin ครับ ขอบคุณมากครับ